ครับสวัสดีครับเช้านี้ก็มาอยู่ที่ เส้นทางเดินป่าเส้นหนึ่งนะครับ บนเทือกเขา ของอุทยานแห่งชาติแจสเปอร์ เส้นทางนี้ชื่อว่า Tonquin Valley เพราะจะมาถ่ายแสงเช้ากัน ที่ลำธารระหว่างทางเดินนี้นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 4 องศา ไม่หนาวเกิน เพราะมันมีฝนปรอยๆมันก็เลยไม่หนาวมาก เนี่ยครับกลุ่มเรา รอดักถ่าย แสงเช้ากันตรงนี้